โหนมกิ่งลงมานะ ต้องฟันนะครับ เดี๋ยวเอามีดก่อนนะครับผม เจอมิมก็จัดมิมนะ <laughs> วันนี้นะครับ น้ำไม่ค่อยดีนะฮะ เรียบร้อยครับ
อ่านี่นะครับรังแดงที่ผมบอกว่าผมจะเอามายำนะฮะ มันมันแดงเฉพาะรังนะฮะ คือมันแดงข้างในนะมันไต่เที่ยวสองนะฮะเที่ยวสองเที่ยวสามนะครับอันนี้เที่ยวสามแล้วนะครับ อันนี้ตัวอ่อนทั้งนั้นเลยนะฮะที่แดงๆนั่นก็มีตัวอ่อนครับ นี่นะ ถ้าใครกินผึ้งเป็นนะฮะบางทีเขาขาวเป็นตัวกอดอกก็มีนะครับคือคือมันจะจะจะเป็นตัวนางอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่นี่ตัวตัวหนอนทั้งนั้นนะครับ ขาวเลยนะฮะ นี่นะครับผึ้งนะฮะ อันนี้ผมลวกน้ำแล้วนะครับลวกเอาไข่ออกแล้วนะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยำกินนะฮะสะใจนะครับวันนี้ <laughs> แต่ก็ยังมีอีก สามสี่ ชิ้นนะฮะที่ขาวนะครับผมเก็บไว้นะฮะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าถึงวันจันทร์หรือเปล่านะครับ พยายามไม่แช่ให้มันตายก่อนนะฮะคือปล่อยผึ่งลมเลยนะครับ